ที่มันยากก็เพราะมัวแต่คิด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ THE VISUAL PODCAST นะครับวันนี้ผมขอนำบทความดีจากน้าแอ๊ดคาราบาวนะครับบทความนี้คือที่มันยากก็เพราะมัวแต่คิด ซึ่งผมได้ไปพบบทความนี้ ในภาพยนตร์เรื่องยังบ่าว The Movie นะครับซึ่งออกฉาย กว่า10ปีที่แล้วนะครับและผมเองก็ได้นำประโยคนี้มาใช้กับชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็ทำให้เราตัดสินใจอะไรได้เร็วขึ้นนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ ดูแล้วสนุกมากๆแล้วก็ได้แรงบันดาลใจนะครับถ้าท่านผู้ฟังที่ยังไม่เคยชมนะครับผมแนะนำเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เล่าประวัติของประเทศไทยแล้วก็เล่าประวัติของวงคาราบาวได้เป็นอย่างดีเลยครับในหลายๆเหตุการณ์ในหลายๆตอนเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้เรา ดำเนินชีวิตต่อได้นะครับที่มันยากก็เพราะมัวแต่ไปคิดมันเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ ช่วงนั้นน้าแอ๊ดกับน้าเขียวนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงคาราบาวเนี่ยได้เรียนจบจากฟิลิปปินส์ แล้วกลับมาที่เมืองไทยนะครับก็มาเดินสายเล่นดนตรีตามผับนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเองนะครับเพลงเพื่อชีวิตนะครับ หรือเพลงไทยเนี่ยในผับเขาจะห้ามเล่นซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ส่งผลให้น้าแอ๊ดเองก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่ลองทำเพลงเพื่อชีวิตเป็นของตัวเองซึ่งในฉากหนึ่งน้าแอ๊ดได้ชวนน้าเขียวทำเพลงเพื่อชีวิตนะครับ แล้วก็ชวนน้าเขียวลาออกจากงาน มาลุยทำเพลงด้วยกัน แล้วก็น้าเขียวพูดขึ้นมาว่า มันจะไม่ง่ายไปหน่อยหรือว่าแอด แล้วก็น้าแอดได้พูดประโยคทองนี้ขึ้นมาว่าที่มันยากก็เพราะมัวแต่ไปคิด ประโยคนี้ผมจำได้ถึงทุกวันนี้ตั้งแต่เริ่มดูหนังครั้งแรกนะครับ มันจริงครับว่า เราหลายๆคนเองนะครับเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ใช้เวลาในการตัดสินใจ นะครับบางครั้งเราก็คิดมากไปนะครับกลัวคนอื่นจะ ว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เราไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งผมเองก็ พอนำประโยคนี้เข้ามาใช้มันก็ทำให้เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์มันทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คือไม่ใช่ว่าเราไม่คิดเลยเราก็คิดนะครับ ถ้าเราประเมินรอบคอบแล้วเราก็ลงมือทำได้ทันทีเพราะว่า บางอย่างน่ะถ้าเราไม่ทำมันจะไม่ได้ทำนะครับผ่านมา10ปี15ปี20ปี เราไม่ได้ทำเราก็จะเสียดายนะครับแรงบันดาลใจมันอยู่กับเราแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมันก็หมดเวลา นะครับถ้าเราไม่ทำ เราจะไม่ได้ทำนะครับ ประโยคนี้มันใช้ได้นะครับผมเองก็ อยากจะ แนะนำ ท่านผู้ฟังนะครับว่า ลองเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ มีฉากที่ให้แรงบันดาลใจหลายตอนเลยนะครับ แล้วก็ประโยคนี้เองอ่ะมันนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับ ซึ่งชีวิตผมเองก็เจอเรื่องราวบางครั้งต้องตัดสินใจแน่วแน่ บางครั้งต้องเดิมพันกับ อนาคต บางครั้งต้องเดิมพันกับชีวิตครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจลงมือทำแล้ว ถึงแม้มันจะไม่ประสบผลสำเร็จอย่างที่เราคิด แต่มันก็ได้ทำ เราก็จะไม่เสียดาย นะครับ แต่ณวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่ผมตัดสินใจทำในแต่ละครั้ง เราก็คิดดีแล้วนะครับ มันก็มีบ้างที่สมหวัง มีบ้างที่ผิดหวัง แต่ถึงวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่เราตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำมันก็ส่งผลให้เราประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเคยเจอเหตุการณ์เหมือนผมนะครับ ตัดสินใจไม่ได้จะทำดีหรือไม่ทำนะครับ คิดว่ามันยาก หรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตในอนาคต ผมบอกอย่างนี้ครับ อย่าคิดมาก นะครับ อย่าคิดว่ามันยากนะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่นายแอดพูดแหละครับ ที่มันยาก ก็เพราะมัวแต่คิด แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำนะครับ ฝากบทความดีๆของนายแอดคาราบาวไว้นะครับ ที่มันยากก็เพราะมัวแต่ไปคิด ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง THE VISUAL PODCAST เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ